ความล้มเหลวไม่ใช่จุดจบของโลก ถ้าเราเอาอารมณ์หรือความคาดหวังไปยึดติดกับสิ่งใดก็ตาม แล้วเรานึกถึงสิ่งนั้นว่าต้องเป็นสิ่งที่ยอดเยี่ยม แต่เมื่อผลไม่เป็นเช่นนั้น เราจะรู้สึกเหมือนเราล้มเหลว ลองดูตัวอย่างจากเรื่องการทำสมาธิ กล่าวกันว่าการทำสมาธินั้นมีจุดประสงค์เพื่อตระหนักถึงสิ่งที่เกิดขึ้นในใจเรา ไม่ใช่การเดินทางจากที่ไหนสักแห่งสู่สภาวะภายในอันสงบสุข แต่เป็นการรับรู้ถึงสิ่งที่เกิดขึ้นจริงในใจตัวเราเองได้ หรือไม่ต่างหากนั่นเอง นั่นคือสิ่งที่เราควรทำ และต้องไม่เอาอารมณ์ไปยึดติดกับสิ่งนั้นๆ กุญแจสำคัญของการทำสมาธิคือ การมองตัวเองอย่างเป็นกลางโดยไม่ตัดสิน นั่นคือการทำสมาธิ ซึ่งมันช่างเหมือนกับความล้มเหลว เริ่มต้นด้วยการมองอย่างเป็นกลาง โดยไม่ตัดสินและไม่กลัว ไตร่ตรองถึงความจริง ก่อนที่จะเอาความรู้สึกใดๆเข้าไปใส่ในมุมมองของเรา การรับรู้และความรู้สึกเรามักบิดเบี้ยวและไร้ประโยชน์ อาจเกิดจากความตื่นตระหนก ความเศร้าโศก ความผิดหวัง และการวิพากษ์วิจารณ์ตัวเอง ในช่วงวิกฤต ความรู้สึกเหล่านั้นมักไม่ใช่ตัวชี้วัดที่ดีที่สุด หรือน่าเชื่อถือที่สุดสำหรับสิ่งที่เกิดขึ้นจริง บางครั้งความรู้สึกเชิงลบเหล่านี้จะให้คำแนะนำที่ผิด เพราะเป็นปฏิกิริยาตอบสนองอัตโนมัติที่มีรากฐานมาจากประสบการณ์ในอดีต ที่อาจไม่เกี่ยวข้องกับสถานการณ์ปัจจุบันอีกต่อไป บ่อยครั้งที่เรารู้สึกว่าต้องต่อต้านสิ่งที่เกิดขึ้น รู้สึกไม่สบายใจ และแสร้งว่ามันไม่เป็นอย่างนั้น แต่ทำไม่เคยสำเร็จ เมื่อใดที่ไม่มีความสุขเลย นั่นเป็นเพราะเรากำลังต่อต้านสิ่งที่เป็นอยู่ เมื่อต่อต้านสิ่งที่เป็นอยู่ เราย่อมไม่มีความสุข เคล็ดลับคือ เราจะเปลี่ยนความคิด แล้วยอมรับสิ่งที่เป็นอยู่ได้อย่างไร เราจะล้มเหลว คำถามคือ จะล้มเหลวได้สง่างามหรือไม่ และจะเรียนรู้บางสิ่งจากประสบการณ์นั้นได้ไหม แทนที่จะทรมานกับความล้มเหลว สู้กระทำเรื่องเรียบง่ายอย่างการสังเกต ซึ่งเป็นรูปแบบหนึ่งของการทำสมาธิดีกว่า ใครคือผู้สังเกตการล่ะ ก็ตัวเรานั่นแหละเป็นผู้ที่สังเกตการนั้นๆ ดังไนเจล วอเตอร์ได้กล่าวว่า การบันทึกความล้มเหลว เป็นลายลักษณ์อักษร หรือแม้แต่เอ่ยถึง ไม่ได้ช่วยขับไล่ความล้มเหลวหรอก พวกมันยังอยู่ตรงนั้น แต่ก็ทำให้รู้ว่า นี่ไม่ใช่จุดจบของโลก และเราอาจได้สิ่งดีๆจากเรื่องนี้ด้วยซ้ำ เพราะฉะนั้นจงอย่าได้กลัวความล้มเหลว แต่จงนำมันมาเป็นบทเรียน Have a powerfulmind สวัสดีค่ะ